หลังจากที่ EP แรกครับเราพูดถึงผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็เกมรับนะครับประเมินคะแนนกันไปไม่ว่าจะเป็นบาเดชิลเตียโกซิลวาหรือเกป้าก็เพื่อนๆน่าจะได้ชมกันแล้วส่วนใครที่ยังไม่ได้ชมนะฮะแนะนำว่ากลับไปดูย้อนหลังกันได้นะไปดูว่านักเตะแต่ละคนในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยคะแนนความสามารถเป็นอย่างไรนะครับซึ่งใน EP ที่2เนี่ยเราก็คงจะพูดถึงผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางนะฮะรวมไปถึงเกมรุกด้วยนะครับที่ปีนี้ปืนฝืดเหลือเกินมาดูกันครับว่าผมปาล์ม3บาท5บาทจะประเมินคะแนนนักเตะไว้ระดับไหนกับซีซั่นที่ผ่านมานะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับดูคลิปผมไปด้วยกับกระดกสิงห์เลมอนโซดาไปด้วยจะได้สดชื่นไปด้วยเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางด้าน Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับก็สามารถไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับอ่ะไปว่ากันถึงตำแหน่งกองกลางกันเลยครับคนแรกที่จะพูดถึงนั่นก็คือเอนโซ ฟ r ร์นันเดสครับย้ายมาด้วยค่าตัวแพงนะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักทั้งในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดก็ดีหรือแม้กระทั่งในยุคของแกรมพอตเตอร์โดยภาพรวมปีนี้ผมให้ทางเอนโซ ฟ r ร์นันเดสเนี่ยฟอร์ม 8 เลยทำไมถึงให้เยอะพอๆกับเตียโกซิวา 1 ถ้าเราตั้งคำถามเรื่องการปรับตัวของเขาในพรีเมียร์ลีกว่าเฮ้ยเจอบอลที่มีความดุดันเจอ speed เกมที่เร็วคำถามคือเอนโซ ฟ r ร์นันเดสผ่านไหมกับจุดนั้นโดยภาพรวมผมถือว่าสอบผ่านนะครับนั่นคือคำถามแรกคำถามที่2คือค่าตัวที่มาในระดับเป็นร้อยล้านยูโรเนี่ย แล้วกดดันกับค่าตัวหรือเปล่า คำตอบคือเขาไม่กดดันเลยครับเขาเล่นได้แล้วเป็นกำลังหลักด้วยแล้วในช่วงที่เชลซีไม่มีโควาซิชนะฮะไม่มีเอ็นโกโลกองเต้กลางก็เป็นกาลาเกอร์ที่วิ่งพล่านทั่วไปหมดเลยเนี่ย เราลองคิดภาพนะฮะตอนนั้นถ้าท็อตโบลี่ไม่ปิดดีลเอนโซ ฟ r ร์นันเดส จะเกิดอะไรขึ้น โควาซิชจะเล่นกลางคู่กับกาลาเกอร์ไหวไหมโควาซิชจะเล่นกลางคู่กับลอฟตัสชีกได้ไหมหรือจะเล่นคู่กับชูอูเอเมกาเดนิส ซากาเรียได้ไหมเพราะฉะนั้นแค่พูด3เหตุผลนี้ก็เพียงพอแล้วครับว่าเอนโซ ฟ r ร์นันเดสถือว่าเป็นแกนหลักสำคัญแล้วก็เป็นนักเตะที่เชลซีขาดไม่ได้ด้วยซ้ำใน ช่วงตั้งแต่ที่เขาย้ายมากลายเป็นนักเตะที่เป็นขวัญใจ กับแฟนบอลอย่างรวดเร็วสำหรับเอนโซ ฟ r ร์นันเดสผมให้ฟอร์ม 8 นะครับคนต่อมาครับ พอเราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือมัตโตโควาซิชครับจากที่เป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างโดดเด่นมากๆแล้วก็เป็นนักเตะที่ แฟนเชลซียอมรับว่าหนึ่งในผู้เล่นที่มีคลาสสูงที่สุดในทีมเพราะว่าเขาผ่านการเล่นกับเรอัลมาดริดและอินเตอร์มิลานแต่ว่าช่วงสัก10นัดสุดท้ายเนี่ยแฟนบอลเชลซีเริ่มมองเห็นถึงความถอดใจของเขาตอนนี้ก็มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะด้วยอาการบาดเจ็บด้วยแล้วก็เรื่องสัญญาไม่คืบหรืออาจจะไม่พอใจกับ การวางแผนโปรเจกต์ของท็อดโบลี่ที่เอาแลมพาร์ดเข้ามาแต่โดยภาพรวมภาษากายของโควาซิชในช่วงท้ายซีซั่นดูไม่ดีเลยโดยภาพรวมซีซั่นนี้ยังมีส่วนดีบ้างในช่วงต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองโควาซิชไว้เพียงแค่ 6 เท่านั้นเองจริงๆอยากให้ 6.5 แหละแต่ท้ายซีซั่น กลายเป็นว่าช่วงที่ทีมกำลังตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋ต้องการไต่อันดับนะในช่วงประมาณสักอันดับ 10 11 12 เนี่ยเหมือนโควาซิชแบบใจแกแทบจะไม่อยากจะเล่นแล้วด้วยโดยภาพรวมก็กำลังจะย้ายออกไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าโควาซิชสามารถทำได้ดีกว่านี้ถ้านับในซีซั่นที่เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมว่าโควาซิชดูดีมากปีนี้ดูแย่นะครับเพราะฉะนั้นผมให้ 6 แล้วกันสำหรับโควาซิชนะครับคนต่อมาครับเอ็นโกโลกองเต้ครับคนที่แฟนเชลซีบอกอยากให้หายเจ็บมากที่สุดนะอยากให้กลับมาลงสนามมากที่สุดแต่แกหายไป 7-8 เดือนนะครับได้ลงสนามไปเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้นในวัย 32 ปีสัญญาก็ยังไม่เคลียร์ด้วยแต่ถ้าแกหายเจ็บเมื่อไหร่เนี่ยเรื่องสัญญาแกตัดออกไปเลยฮะแกลงเล่นเต็มที่พร้อมวิ่งพร้อมบู๊นะฮะช่วงที่หายเจ็บกลับมาก่อนจะมาเจ็บอีกทีในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยก็ช่วยทีมได้เยอะนะฮะแต่ด้วยตัวเลขที่ผมบอกครับลงเล่นแค่ 7 เกมเท่านั้นเอง ในช่วงที่ทีมกำลังมีปัญหา ต้องยอมรับครับว่าเชลซีอยู่ในอันดับตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะการขาดเอ็นโกโลกองเต้ สำคัญมากๆ ต้องตั้งคำถามนะครับสำหรับแฟนเชลซีว่า สภาพร่างกายของแกยังไหวอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นในฤดูกาลหน้าเราไม่รู้ว่าเขาจะได้ต่อสัญญาไหมแต่โดยภาพรวมซีซั่นนี้ผมให้กองเต้แค่ 5.5 นะครับเพราะว่าแทบจะไม่ได้ช่วยทีมเลยแล้วก็ในสภาวะที่ทีมเจอปัญหาเนี่ยกองเต้ก็แทบจะไม่ได้อยู่ช่วยเลยนะครับมาต่อที่คนต่อมาครับรูเบน รอฟตัสชีคครับได้ลงเล่นไป 25 เกมโดยภาพรวมสำหรับผมให้แค่ 5 นะครับเพราะว่าโควาซิชไม่อยู่นะฮะ ทางกองเต้มีอาการบาดเจ็บเดนิส ซากาเรียเล่นไม่ได้กาลาเกอร์ ยังเรียกว่าเล่นมั่วๆซั่วๆเนี่ยแทนที่แกจะเป็นกำลังหลักยืนคู่กับโควาซิชหรือยืนกับเอนโซแต่ยุคของแลมพาร์ดก็แทบจะไม่ได้ลงสนามด้วยซ้ำสำหรับรูเบน รอฟตัสชีคกลายเป็นยุคที่ หลายคนแซวว่าแลมพาร์ดเนี่ยมีความเป็นชาตินิยมกาลาเกอร์สเตอร์ลิงนะชุกอูเมกาตัวอังกฤษได้เล่นแต่สังเกตดีๆลอฟตัสชีคแทบไม่ได้เล่นเลยมาเล่นในช่วงท้ายไม่กี่เกม 3-4 เกมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผมมองว่า หมดเวลาของเขาแล้วครับรูเบน ลอฟตัสชีคแล้วก็เชลซีให้เวลากับเขานานเกินไปผมใช้คำนี้การย้ายไปเอซีมิลานที่มีข่าวตามข่าวเนี่ยผมว่าเราควรปล่อยครับไม่ว่าจะเป็นราคาใดก็ตามนะฮะจะ13 ล้านอย่างที่เป็นข่าวหรือน้อยกว่านั้นผมยินดีไม่มีปัญหาเพราะแกอยู่กับทีมมานานเกินไปครับโดยภาพรวมให้แค่ 5 ครับสำหรับรูเบน รอฟตัสชีคนะครับคนต่อมาครับคริสเตียนพูลิซิชครับลงเล่น 24 นัดยิงไป 1 ประตูนี่ก็สอบตกโดยสิ้นเชิงนะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บในนัดชิง FA ครับตั้งแต่แลมพาร์ดทำนู่นนะครับครั้งแรกหลังจากนั้นพูลิซิช แทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายเยอะมากๆปีนี้ผมให้แค่ 4.5 นะครับในช่วงที่มูดริกต้องปรับตัวกับ Premier League สเตอร์ลิงฟอร์มตกพูลิซิชก็หายจากทีมพอมีโอกาสลงเล่นก็ยังล้มๆลุกๆคลุกคลานเหมือนเดิมตามสไตล์นะฮะส่วนใหญ่จะนอนมากกว่ายืนมากกว่าวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่สามารถพึ่งพาได้ถ้ามีข้อเสนอจากยูเวนตุสสัก25 ล้านปอนด์หรือจากทีมไหนที่ยื่นมาประมาณนี้ผมมองว่าควรจะปล่อยได้นะครับสำหรับคริสเตียนพูลิซิชเสียดายอนาคตนะครับที่ก่อนหน้านี้เคยสวยงามแล้วก็เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของอเมริกันนะครับแต่ว่าตอนนี้มาผมว่าถ้าเราต้องการสร้างทีมขึ้นไปเบียดกับซิตี้ขึ้นไปเบียดกับลิเวอร์พูลแมนยูหรืออาร์เซนอลผมว่าพูลิซิช ยังไม่พอครับผมให้แค่ 4.5 เท่านั้นเองมาต่อกันที่มิคาโลมูดริกครับลงเล่น15 เกมไม่มีประตูเลยถ้า มาคำนวณด้วยค่าตัวนะฮะถ้ามองจากค่าตัวยังไงก็ต้องบอกว่าล้มเหลวอยู่แล้วแต่ด้วยการป่วยด้วย สภาพร่างกายกับการเล่นในอังกฤษด้วยมีช่วงวูบวาบแค่เกมกับลิเวอร์พูลเกมแรกที่เหลือยังดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นับเกมที่เขาเล่นดีได้เลยด้วยซ้ำในภาพรวมผมว่าผมให้ 5 นะจริงๆจะไม่ต่างกับพูลิซิชด้วยซ้ำแต่ว่าเรามองว่ามันเป็นซีซั่นแรกของมิคาโลมูดริกแล้วกันนะครับก็ปีหน้าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ผมบอกเลยแฟนเชลซีหนักใจแน่สำหรับดีลนี้นะครับผมว่าโดยรวมถือว่าล้มเหลวแต่ไม่ได้ถึงกับแย่มากๆเราต้องมองในมุมที่ว่าน้องต้องใช้เวลาในการปรับตัวในพรีเมียร์ลีกนะครับผมให้ฟอร์ม 5 แล้วกันนะฮะมาตอนที่นักเตะที่ตอนแรกขึ้นมาดีมากๆแล้วก็หายไปเดนิส ซากาเรียครับคนนี้ผมให้ 5 เหมือนกัน ไม่มีช่วงเวลาที่เขาฟอร์ม โดดเด่นขึ้นมาแต่ก็นับเกมได้เหมือนมูดริกเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงท้ายซีซั่น แทบไม่มีชื่อใน squad ทั้งตัวจริงและตัวสำรองด้วยซ้ำนะครับกลายเป็นว่าเป็นการยืมตัวที่ล้มเหลวแล้วก็ไม่สามารถสร้าง Impact อะไรกับเกมได้เลยเพราะฉะนั้นซากาเรียก็โดยรวมผมให้ 5 นะครับมาดูกันที่คนต่อมาครับก็คือฮาคิมซีเยกครับ ฮาคิมซีเยกผมให้ 5 เช่นกันนะครับในช่วงเวลาที่แนวรุกสเตอร์ลิงเล่นไม่ได้นะครับทางขวา แฟรงค์ลัมพาร์ดต้องใช้มาดูเอเก้ในบางครั้งด้วยประสบการณ์มาดูเอเก้จะน้อยกว่าซีเยกนั่นแสดงว่ากุนซือเนี่ยมองว่าประสบการณ์ของซีเยกไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยอาจจะด้วยตำแหน่งของเขาด้วยหรือว่าวิธีการเล่นที่อาจจะต้องมีหน้าตัวเป้าอาจจะด้วยระบบที่มัน formation ไม่สอดคล้องกับสไตล์การเล่นของซีเยกด้วยนะครับทำให้เขาไม่สามารถ เล่นกับทีมได้ดีแล้วก็ช่วงมกราคมก็แป๊กกับการย้ายไปเปแอสเชทำให้ตั้งแต่มกราคมจนถึงปัจจุบันจนจบซีซั่นเนี่ยซีเยกดูไร้ใจแล้วก็ เป็นดีลที่ผมว่าแฟนเชลซีรู้สึกเซ็งมากกับการที่ลูกนี้ปล่อยเขาให้พ้นๆไปเพื่อเขาจะได้ไปต่อยอดฝีเท้าของตัวเองต่อไปดีลนี้ผมให้ 5 ครับกลายเป็นว่าซีเยกไม่มีชื่อใน squad ทีมในบางเกมด้วยซ้ำแม้กระทั่งตัวจริงหรือตัวสำรองล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับสำหรับฮาคิมซีเยกนะครับถ้าเทียบจากดีกรีที่เขาเคยพาแจ็คเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับผมว่า รอบรองชนะเลิศใน UCL ผมว่า หนักและสำหรับฮาคิมซีเยกนะฮะคนต่อมาก็คือเมสันเมาส์ครับโอ้โหเป็นที่พูดถึงโจทย์จันกันมากทั้งเรื่องของการต่อสัญญาไม่ต่อสัญญาแฟนเชลซีก็มองในทิศทางที่แตกต่างกันไปแต่ขอไม่พูดถึงตรงนั้นแต่โดยภาพรวมปีนี้ผมให้เมสันเมาส์ฟอร์มแค่ 5.5 แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเห็นฟอร์มโดยรวมเมสันเมาส์24 นัดยิงไปแค่ 3 ลูกผมชอบคำพูดของพอลสโคนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเมสันเมาส์ทำได้ดีกว่านี้แต่ ยังห่างไกลกับแฟรงค์แลมพาร์ดเหลือเกินก็ผมก็เห็นด้วยนะครับโดยภาพรวมผมว่าเมสันเมาส์ไม่ดีเลยปีนี้นะครับแล้วก็ไปเสียสมาธิด้วยมีอาการบาดเจ็บที่กระดูกเชิงกรานจนต้องผ่าตัดแล้วก็หายไปเลยครับจากฟอร์มที่เคยเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรปีนี้อาจจะเพราะด้วยเรื่องของสัญญาด้วยเรื่องของการบาดเจ็บด้วยเจอรุมเร้าหลายช่องทางเหลือเกินเพราะฉะนั้นผมให้ฟอร์มแค่ 5.5 แล้วกันสำหรับเมสันเมาส์นะครับจริงให้ 5 อย่างได้เลยนะสำหรับเมสันเมาส์นะฮะคนต่อมาครับคอนอร์กาลาเกอร์ครับคนนี้ผมให้ 5.5 ครับได้รับโอกาสมากกว่าเพื่อนครับลงเล่นไป 35 นัดยิงไป 3 ลูกคุณลองคิดภาพนะฮะลงเล่นไป 35 นัดแต่ฟอร์มแบบนี้ฮะ ยังไม่เป็นที่ไว้ใจของแฟนเชลซีแถมส่วนใหญ่จะออกทางก่นด่าซะด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่ากาลาเกอร์เนี่ย 5.5 ถึง 6 ครับมีช่วงเวลาบางเกมที่เขาทำได้แต่ไม่ใช่ว่าดีนะทำได้ประมาณหนึ่งส่วนใหญ่ไปในทางกลางและแย่เพราะฉะนั้นนี่คือนักเตะคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสจริงๆเขาคล้ายกับเทรเวอร์ชาโลบานะแถมเขาได้โอกาสมากกว่าเทรเวอร์ชาโลบาด้วยซ้ำชาโลบาได้เล่นแทนอัสปริเกต้าโดยภาพรวมโอกาส มากแต่ไม่มากเท่ากาลาเกอร์ เพราะกาลาเกอร์น่าผิดหวังกว่าชาโลบาด้วยซ้ำถ้าเทียบกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมให้กาลาเกอร์ 5.5 หรือ 6 ประมาณนี้นะครับดีไม่ดีบางคนให้ต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำ ใครให้ต่ำกว่านั้นก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมให้ 5.5 แล้วกันนะฮะที่เหลือเนี่ยก็มีไคฮาแวร์ตซ์ครับ35 นัด 7 ลูกนะฮะก็ เหมือนเดิมครับเรื่องของสภาพร่างกายแฟนเชลซีก็วิจารณ์ ความไม่เสถียรในแนวรุกก็อย่างที่เราทราบครับเขาเหมาะกับการเล่นเป็นตัว support เป็น forward มากกว่ากับการขึ้นไปยืนตัวบนนะครับแต่โดยภาพรวมผมว่า ทางไคฮาแวร์ตซ์ดูแย่มากแล้วก็แทนที่เกมรุกของเชลคือเราจะไม่พูดถึงตำแหน่งอย่างเดียวนะฮะคือในช่วงเวลาที่เชลซีต้องการประตูเพิ่มเติมเนี่ยเขากลับทำไม่ได้ครับเขากลับ ทำได้เพียงแค่เล่นประคองแถมบางเกมก็หายไปเลยยิ่งถ้าเราไปย้อนดูฟอร์มไคฮาแวร์ตซ์ในตอนโทมัสทูเคิลเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าต้องบอกว่ามันคนละเรื่องเลยครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยปีนี้ฟอร์ม 5.5 ครับแย่มากๆนะฮะก็มีข่าวกับเรอัลมาดริดถ้าปล่อยในราคา 65-70 ล้านได้ผมแนะนำให้ปล่อยครับสำหรับไคฮาแวร์ตซ์เราต้องพยายามสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะต้องเข้าใจด้วยนะฮะคนต่อมาครับปีแอร์ เอเมริกโอบาเมยองครับคนนี้ผมให้ 3 เลยครับผมให้แย่มากๆทั้งภาษากายด้วยวิธีการความคิดพฤติกรรมนะฮะแล้วก็ ไม่ได้รับการ ยอมรับจากโค้ชหลายคนบอกว่าไอ้ก็โค้ชไม่ถูกส่งลงสนามเราต้องมองในอีกภาพหนึ่งด้วยครับว่าโค้ชมองเห็นสภาพร่างกายของโอบามายองไหวหรือเปล่าแลมพาร์ดให้โอกาสนะครับโอบามายองแต่โดยภาพรวมไม่ดีพอด้วยซ้ำกับการลงเล่นเป็นตัวจริงหรือแม้กระทั่งตัวสำรองทุกวันนี้ตั้งคำถามนะครับว่าซื้อมาทำไมฮะในราคาหลายตังค์เพราะฉะนั้นผมมองว่าโอบามายองเป็นดีลที่แย่ที่สุดในยุคของท็อดโบลี่เลยด้วยซ้ำครับผมมองว่า3 ล้าน ก็ปล่อยหรือฟรียังได้ครับตอนนี้ฮะฟอร์ม3ด้วยผมให้ไปนะฮะที่เหลือนะครับก็มีราฮิมเซอร์ลิงครับโดยภาพรวมผมให้ปีนี้ฟอร์ม6ครับมาดีในช่วงท้ายนะครับแต่ก็มีบางจังหวะที่ยังพึ่งพาได้บ้างผมใช้คำว่าได้บ้างนะครับไม่ทั้งหมด ถ้าเทียบกับฟอร์มแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมว่าเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้ครับแต่ด้วยความที่ลองคิดว่าเราไม่มีสเตอร์ลิงเนี่ยถ้าเราต้องใช้มาดูเอเก้ต้องใช้ ไคฮาวเวสต้องใช้พูลิซิชเนี่ยอย่างน้อยมีสเตอร์ลิงก็ยังดีกว่าชื่อที่ผมบอกผมว่าสเตอร์ลิงก็ยังดีกว่าพูลิซิชก็ยังดีกว่าซีเย็กเพราะฉะนั้นผมมองว่าสเตอร์ลิงโดยภาพรวมไม่ได้ดีครับกลางๆแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะฉะนั้นผมให้ฟอร์ม6ดีกว่าสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงมาต่อที่เจ้าฟิลิกครับได้ลงเล่น16นัดยิงไป4ลูกสำหรับผมผมให้ฟอร์ม7นะครับผมว่าเขาอาจจะใช้โอกาสเปลืองแต่ว่าเป็นนักเตะที่ดูมีคลาสคนหนึ่งในทีมเชลซีเลยแล้วก็ช่วยสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะเพียงแต่ว่าน่าเสียดายที่ดูแล้วซีซั่นหน้าคงไม่ได้อยู่กับทีมต่อเชลซีคงไม่ได้เซ็นสัญญาถาวรนะฮะแต่ว่าโดยภาพรวมเราเห็นมิติจากเขาเราเห็นคลาสการเล่นของเขาที่ช่วยทีมได้เยอะนะผมว่าน่าเสียดายตรงที่แฟรงค์ลัมพาร์ดไม่ค่อยได้รับโอกาสกับเจ้าฟิลิกเท่าไหร่นะมันก็เลยมีช่วงเวลาที่มันเงียบไปผมเลยมองให้แค่ฟอร์ม7จริงๆอยากให้ 6.5 ด้วยซ้ำนะฮะประมาณนี้แล้วกัน 6.5 ถึง 7 มาตอนที่โนนี่มาดูเอเก้ครับ12นัดยิงได้1ลูกสำหรับผมว่าฟอร์ม 5.5 แล้วกันครับยังไม่สามารถขึ้นมาแทนตัวหลักได้มีช่วงเวลาที่วูบวาบการเลี้ยงค่อนข้างดีครับแต่ว่าการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นผมว่าโมดูเอเก้ยังเป็นแค่นักเตะดาวรุ่งที่ยังต้องสอดแทรกคือไม่ได้ต่างกับชูอูเอเมกาไม่ได้ต่างจากลุยส์ฮอลครับผมว่าเขาน่าจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่พอสมควรนะครับต้องได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมครับของเชลซีในฤดูกาลนี้ครับมี2 EP นี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะก็ฝากเพื่อนๆรับฟังกันด้วยแล้วกันนะฮะชมแล้วชื่นชอบหรือมีความเห็นอย่างไรคิดแตกต่างได้ไม่มีปัญหาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ